สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เลี้ยงกบระบบปล่อยเลี้ยงกบในบ่อปลานะครับ มื้อนี้สิเว้าให้ฟังครับ อยากสิเว้าให้ฟังเกี่ยวกับการเลี้ยงกบเนี่ยครับสาเหตุคนที่เลือกเลี้ยง เลี้ยงแล้วขาดทุน เลี้ยงแล้วบ่มีหม้องขาย นะครับถึงขายแต่ก็บ่ได้ราคา นะครับเป็นเพราะหยังนะครับเดี๋ยวจะเว้าให้ฟังนิดนึงครับมื้อนี้ ก่อนอื่นจะพาพี่น้องไปฟังเสียงก่อนครับเสียงจากช่องทีวีแหละครับว่า เป็นหยัง คนเลี้ยงกบคือขาดทุนคือบ่มีหม้องขาย เอาลองไปฟังครับ
ขนาด26 ตันเนี่ยมันต้องกินกันขนาดใหญ่จริงๆนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหา อาจจะไปลงทุนแล้วเนี่ย อาจต้องมาช่วยกันกินกบไหมเนี่ย ขณะนี้ ที่ชัยนาทร้องเรียนเข้ามา กบล้นตลาด จริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
ค่ะ
เกษตรกรที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท130 รายกำลังเดือดร้อนหนัก เอาพ่อพากันไปเลี้ยงกบที่มีการสนับสนุนมาก่อนหน้าแล้วถึงเวลามันล้นตลาดไง ตอนนี้กำลังหาตลาดระบายกบ26 ตัน26 ตันนี่กี่ตัวเนี่ย ฮะ เมื่อวานพาณิชย์จังหวัดชัยนาทกับนายนักวิชาการประมงชำนาญของชัยนาท
ต้องลงพื้นที่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทเพราะว่าได้รับเรื่องร้องทุกข์ค่ะ
ผู้เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ธกส.เพื่อสร้างรายได้ เอากบไปเลี้ยงปรากฏว่าปัญหาใหญ่คือขายไม่ได้ไง
ตอนนี้เกษตรกร130 รายเลี้ยงกบรวมกันกว่า 26 ตันแล้วกบมันโตจนมีขนาดประมาณ 4-5 ตัวต่อกิโลกรัม
ตัวละ2 ขีดประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะจับขายได้แล้วอะค่ะแต่ปรากฏว่าไม่มีพ่อค้ามารับซื้อเหมือนที่แจ้งไว้ก่อนเข้าโครงการ
แต่ ทำให้
พวกเขาต้องแบกภาระค่าอาหารกบเอง
กระสอบละ
600-700 บาทค่ะ
คือพอขายไม่ได้กบมันต้องกินไง
ก็ต้องให้อาหารต่อไปเรื่อยๆ
ตัวแทนเกษตรกรรายหนึ่งชื่อสุเมธบอกรับพันกบมา 1,200 ตัว
ก็มีกระชัง2ชุดอาหารกบ5กระสอบตามโครงการที่ธกส.ร่วมกับประมงจังหวัด
ปัญหาคือ
ตลาดมันเต็มเพราะว่าก็เลี้ยงพร้อมกันจำนวนมากค่ะ
ขอให้ภาครัฐหาทางเร่งผู้รับซื้อ พร้อมลดราคาเลยถ้ามีเหมาซื้อทั้งกระชัง ชาวบ้านอีกคนหนึ่งก็บอกเหมือนกัน ตั้งราคาขายไว้80แต่จริงๆนะถ้าเหมาเลย55-60ก็ขาย
จะได้ระบายให้หมดค่ะ
โลแค่70 บาทเองเพื่อที่ต้องการจะเคลียร์บ่อครับครับแต่ถ้าส่งทั้งหมดบ่อมันก็อาจจะถูกลงไปกันนี้ราคามันก็ดาวลงไปกันนี้อีกครับ
อืม อืม อืมอยากให้เคลียร์ให้หมด
ใช่ครับผมใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย
อืม
มันจะเป็นปัญหาของเราก็คือเราต้องมี ค่าใช้จ่ายของเรื่องค่าอาหารครับค่าอาหารค่าน้ำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนมันจะกลายเป็นข้าวเนื้อไปแล้วครับเนี่ย
อืม <chuckles> กลายั
ม นจะไม่ได้อะไรแล้วครับเนี่ย
ไม่มีรายได้อืมกลายเป็น
ครับครับมันจะ
ก็อยากจะขายเนาะแต่มันก็ยังไม่มีพ่อค้ามารับซื้อเนาะ
ตอนที่เขามาแนะนำให้เลี้ยงเนี่ยค่ะเขาไม่ได้หาช่องทางตลาดให้เหรอคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีพ่อค้ามารับซื้ออันนี้แล้วก็เขาก็เงียบไป
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดมีพ่อค้ามารับซื้อเขาก็จะให้จับไปรวมกันที่แต่ละที่ว่าจุดตามจุดแต่ก็ตอนนี้ก็เงียบไป
ทุกรายเลยใช่ไหมในพื้น
จ้า
ปัญหาคือกบมันไม่เหมือนไก่ไง คนรับซื้อเข้าสู่วงจรอุตสาหกรรมมันชัด ถูกไหม
ค่ะ
ขนาด26 ตันเนี่ยมันต้องกินกันขนาดใหญ่จริงๆนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหา อาจจะไปลงทุนแล้วเนี่ย ต้องมาช่วยกันกินกบไหมเนี่ย
ฟังเลยเป็นเด้พี่น้อง นี่แหละสาเหตุหนึ่งที่ไปยังกบล้นตลาดคือราคาถูก ผมไปฟังอาจารย์จนจันได้บอกครับ เพิ่นบอกว่า ถ้ารัฐบาลส่งเสริมอันใด อย่าเฮ็ดอันนั้นครับ เพราะว่ารัฐบาลคือเป็นขาบของนายทุนพี่น้อง เขาต้องการขายหัวอาหาร ต้องการขาย นะครับหัวอาหารนั่นแหละนะฮะ ถ้าไผเลี้ยงก็คือ ติดกับดักเบิดครับพี่น้อง ขาดทุนนะฮะ จากประสบการณ์ที่เห็นมาหลายๆอย่างครับ บ่ว่าไก่ว่าหมูว่าปลานะฮะ ในขาบของเกษตรพันธสัญญา นะครับ ราคาก็แล้วแต่เขาสิให้ เฮาก็เป็นแค่ทาสของกลุ่มทุนนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นเฮาเฮ็ดเลี้ยงหยังก็แล้วแต่ครับอย่าเฮ็ดหลายครับ หลักๆคือขายได้เฉพาะในบริเวณหมู่บ้านเฮานี่แหละ ไว้กินเองแน่ สำหรับของผมนี่คือ เป็นความสุขทางใจครับได้เบิ่งกบกระโดดโลดเต้น ได้เห็นนะครับ ก็เลี้ยงแน่ ขายแน่กินแน่ นะฮะ เป็นความสุขทางใจครับ นี่ครับปลาคือกันครับ ปลาผมก็เลี้ยงหลากหลายครับ อันนี้ก็ปลาแรดปลาช่อนปลาหมอปลาสลิดปลาอย่างหลายอย่างครับ อาหารของมันก็คือ แหนแดงจอกนะครับอาหารธรรมชาติเท่านี้แหละนะครับให้อาหารแน่ ที่ให้ก็เพราะว่าอยากเห็นมันครับ ให้บ้าง เพราะว่าเป็นความสุขครับได้เห็นได้ดูมันนะฮะ ผมก็ว่าอาหารในมันครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องก็ลองเบิ่งครับสำหรับผู้ใดอยาก รอด โดยไม่เป็นตกของท่าของนายทุนนะครับเขาต้องพึ่งพาเจ้าของครับ เรียนแบบธรรมชาตินะฮะ เอาฝากคิดพี่น้องสำหรับผู้ใดเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังก็แล้วแต่ครับ อย่าไปตามกระแสนะครับ เอาไปแล้วครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ